ไฟต่อไปนี่อาจจะนี่ต่อเติมเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
เป็น ไว้เป็นโดมใหญ่เลยตรงนี้ครับ เอาแล้วอาจารย์รุ่งยกสามเนี่ยเริ่มทักทายแรงๆอีกแล้ว
เสกสรรนี่เดินแล้วฮะเนื่องจากยกแรกนี่ทางด้านคมเพชรส่งสัญญาณบอกว่าก้านคอเด็ดขาดมีนะ ทางด้านเสกสรรก็เข้าชวนทะเลาะวงในแล้วเอาซ้ายซ้ายเอาซ้ายคืนครับคมเพชร เป็นขวาเอาหักโอ้โห แม่เกือบไปแล้วครับเสกสรร เอาแยก
ยกหนึ่งสองพันหกร้อย
โอ้กางเกงกางเกง
ดูสีหน้าของอาจารย์รุ่งเจ้าคนไม่ยอมคนเดินออกมาแล้วเดินชนชวนทะเลาะ
โอ้ เอา ลงจนได้ครับ
ลุกขึ้นมาแกไม่ยิ้มเขาเดินปรีเข้าหาเลยเสกสรร คนเพชรก็แข้งขวามา เสกสรรตั้งกำแพงขวางไว้ คนเพชรตี
โอ้พยายามหมุนเข้าด้านหลัง คมเพชร แม่ท่านี้สงสัยนี่เป็นท่าถนัดครับเข้าด้านหลัง เออเอาเข้าขวามาเสกสรรซ้าย เอาแยก แต่งตัวนะสมาชิกแต่งตัวนะ โอ้แข้งมาคืนด้วยมาเอาแข้งขวามา เสียบซ้ายครับเอาสองคืนครับเสกสรร แข้งซ้าย เอา เท เอาสองตลบครับ
แต่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่สนลุกขึ้นมาแล้วเสกสรรเดินเข้าหาอย่างเดียวครับนะ
โอ้แข้งตามด้วยหมัด ไม่ยังเฉยครับคนไม่ยอมคนสองโอ้ทีด้วยซ้ายตามด้วยแข้งขวา เทลงไปอีก ยิงเข้ามา
ลุกขึ้นมาก็ เอา แม่ ฉายาแกสมฉายาจริงๆอาจารย์รุ่งไม่ยอมคนไม่สนโดนอย่างเดียวโดน
โอ้
เอา
เอาแยกแยกเอาไปอีกแล้ว เอา หมดยก สองพันหกร้อยบาทเอาแข้งขวาเลยครับคมเพชร โอ้แข้งมาเอาแข้งขวาเอามา โอ้แยกไปเลยครับ เออเสกสรรคนคนไม่ยั้งเอาลงไปอีกครับ โอ้แข้งขวาครับเอาแข้ง มาหนึ่งสองเสียบขวาโอ้โห ชุดนี้ครับเอาเทอีกแล้ว ลงปล่อยครับทางด้านของเสกสรร เอาเดินต่อครับคนไม่ยอมคน ไม่แน่โบนัสสามแสนห้าเอาแข้งขวา โอ้ขวาไปอีกครับโอ้แข้งขวาเอา โอ้ ยกเดียวกับ ฝางามเลยครับโอ้ เรียบร้อยครับ หก หมื่นสองพันหกร้อยบาทครับโอ้ย
โอ้
ชูมือให้กับคมเพชรลูกประตูมครับที่เป็นของเรายกที่สี่น่าจะยกเดียวกันกับทางด้านฝางาม
น้องชายก็หวดก้านคอโอ้โห ผมจำไม่ได้มันน่าจะประมาณนั้นแหละ เจ้าคมเพชรพี่ชายก็หวดก้านคอครับ
โอ้
ยกที่สองครับเพชรบ้านโคกทางฝั่งแดง น้ำเงินได้หลักหาย เวที สองหมื่น อ่า อ่าสองหมื่นสี่ครับคู่นี้ ยังมวยยังเหลืออีกเยอะเลยครับใจเย็นๆครับคู่ที่จะทำการแข่งขันที่ถือว่าเสริมเข้ามาก็ต้องเห็นใจกันครับ ต้อง ต้องดูต้องดูยาวๆแล้ว จะดูเจ้า หลักหายนี่จะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่หรือว่าเจ้าเพชรบ้านโคกจะย้ำแค้น บนเวทีนี้ก็ยังไม่ดูเดือดเลือดพล่านครับเคยเจอกันมาก่อนมันต้อง ระมัดระวังอาวุธคู่ต่อสู้
นี่เป็นการเจอกันภาคที่สองครับ โอ้แข้งขวามาเพชรบ้านโคก พิกัดสี่สิบแปดกิโลกรัมครับ นี่ดูว่าวงในครับนี่แทงซ้ายไปทีหนึ่งหลักหายครับ โอ้แทงซ้ายครับเอาตามด้วยศอกครับเพชรบ้านโคก อ้าวอยู่ที่ดุลพินิจครับอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับแหมขอเวลานอกครับ โดนเขตห่วงห้ามครับ เขามุมขาวเขามุมขาว ใครไม่โดนไม่รู้ครับ ตรงนั้นครับ อ่า อ่าทีมงานน้ำเงินขึ้นมาครับ โอ้ ไปครับ เวลาพักไปเมื่อใดก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล มวยคู่นี้ยกเลิกการแข่งขันครับ
เอา ก็ถือว่าไม่ไหวครับใครไม่โดนไม่ทราบ